สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมมาแนะนำเช่นเคยนะ กิจกรรมในช่วงนี้ก็คือกิจกรรมภารกิจกิลด์และกวาดล้างบอสกิลด์ร่วมกับสมาชิกกิลด์นะคะ ถึงเวลาร่วมมือกับสมาชิกกิลด์จำนวนครั้งที่อัญเชิญบอสกิลด์สองเท่า รวมพลังภารกิจกวาดล้างกิลด์ยกระดับรางวัล ลดระยะเวลา cooldown buff กิลด์และลดปริมาณการใช้เลือดแห่งคำสาบานสำหรับสมาชิกกิลด์ทุกคน อันแรกเลยนะคะที่เขาปรับนะก็คือจำนวนครั้งที่อัญเชิญบอสกิลด์เพิ่มเป็นสองเท่าในระยะเวลากิจกรรมเข้าร่วมการกวาดล้างบอส ร่วมกับกิลด์แล้วรับรางวัลต่างๆดูสิ อันนี้เขาจะลดนะคะจำนวนที่ต้องอัญเชิญนะปกติเราต้องใช้สี่นะคะตอนนี้เขาลดเหลือสองนะ แล้วก็มีคำอธิบายว่าหากจำนวนที่อัญเชิญได้เหลือหนึ่งครั้งก่อนสิ้นสุดกิจกรรมจำนวนนั้นจะเปลี่ยนเป็นศูนย์หลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงและจะไม่สามารถอัญเชิญบอสกิลได้ขอแนะนำให้นักผจญภัยทุกท่านอัญเชิญบอสกิลที่เหลืออยู่ทั้งหมดก่อนสิ้นสุดกิจกรรมการอัญเชิญบอสกิลจะถูก reset ทุกวันจันทร์เวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น กิลที่ใช้จำนวนครั้งที่สามารถอัญเชิญบอสกิลได้หมดแล้วจะสามารถดำเนินการได้อีกครั้งในวันจันทร์เวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ไม่สามารถอัญเชิญบอสกิลต่อเนื่องกันได้จะสามารถรับชิ้นส่วนเพื่ออัญเชิญเพิ่มเติมได้หลังจากอัญเชิญบอสกิลหนึ่งครั้งเป็นต้นไป ต่อมานะคะอันที่สองนะ รางวัลภารกิจกวาดล้างกิลที่ยกระดับยิ่งขึ้นสามารถรับภารกิจกิลพิเศษสี่ชนิดได้ที่ ยู ไอ กิลหรือภารกิจกิลนั่นเอง อันนี้เราจะขออธิบายนิดนึงนะคะ เนื่องจาก อาจจะยังมีคนที่ไม่ทราบนะเราก็ขอจะอธิบายคุณสมบัตินิดนึงนะคะคุณสมบัติของคนรับ quest นะหนึ่งคุณต้องร่วมสังกัดกิลนะคะคุณถึงจะสามารถรับ quest กิลได้นะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วสองน่ะคุณจะต้องมีสิทธิ์ในการรับ quest กิลด้วยและสามารถส่ง quest กิลได้นะคะคุณต้องมีสิทธิ์นะหัวกิลต้องให้สิทธิ์คุณนะคะไม่งั้นคุณจะไม่สามารถรับ quest กิลได้นะ สามคือของที่ได้จากการส่ง quest เนี่ยคุณต้องไปส่งเข้าคลังที่หมู่บ้านนะคะถ้าอยู่ตามปกติทั่วไปหรือตามที่คุณฟาร์มคุณไม่สามารถเปิดคลังกิลได้นะแล้วคุณก็จะเอาของเข้าคลังไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของคนที่ต้องรับ quest แล้วก็ส่ง quest นะคะเอาของเข้าคลังเนาะ ต่อมาคือคุณสมบัติของทหารรับตีบอสนั่นเอง หนึ่งนะคะคุณไม่จำเป็นต้องสังกัดกิลไหนก็ได้นะจะสังกัดก็ได้ไม่สังกัดก็ได้มันคือสิทธิ์ของคุณนะคะแต่คุณก็สามารถไปเป็นทหารกิลอื่นได้นะ แต่ข้อสองคือหากคุณร่วมสังกัดกิลแล้ว แต่คุณเพิ่งเข้าร่วมคุณยังเป็นต้นอ่อนหรือคุณยังเป็นถั่วงอกอยู่นะคะคุณจะไม่สามารถไปกิลไหนได้เลยนะไม่สามารถไป รับเป็นทหารกิลอื่นได้นะคะ คุณจะตีได้แค่บอสของกิลคุณเท่านั้นนะ ต่อมานะคะ การรับ quest นะ quest ตี monster ทั้งหมด ห้าพัน ตัว quest ให้เวลาในการทำ สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็น หนึ่งหมื่น ตัว quest จะให้เวลาในการทำ หก ชั่วโมง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว quest ให้เวลาในการทำ แปด ชั่วโมง และ สองหมื่น ตัว คุณจะได้เวลาในการทำ สิบ ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือที่เราไปรวบรวมมานะ ต่อมา ภารกิจกิลด์พิเศษที่ถูกเพิ่มในระยะเวลากิจกรรม ก็คือกิจกรรม quest กวาดล้างของกิลด์โอมุน ก็จะได้รางวัลภารกิจก็คือ หนึ่ง กิลด์น้ำบริสุทธิ์แห่งความโกรธจะได้ สิบ อัน สอง กิลด์เหรียญตาแห่งการต่อสู้โอมุน ห้า อัน สาม กิลด์กล่องการสนับสนุน โอ อาร์ หนึ่ง อัน สี่ กิลด์น้ำส้ม เปรี้ยวหวาน ยี่สิบ อัน ห้า กิลด์น้ำสตรอเบอรี่ป่าหวาน ยี่สิบ อัน หก กิลด์น้ำองุ่นเขียวเปรี้ยวหวาน ยี่สิบ อัน หากสำเร็จภารกิจจะสามารถรับหนึ่งในชิ้นส่วนใบอัญเชิญด้านล่างเพิ่มเติมได้ ก็คือปกติเราก็จะได้ หนึ่งอันนะคะ ถ้าเรา ถ้าเหมือนของเราที่กิลเราได้นะ ก็คือเป็นรับ monster ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะได้แค่หนึ่งใบนะ ตี สองพันห้าร้อย ตัวนะคะ แต่ตอนนี้ เขาปรับเป็นชิ้นส่วนใบอัญเชิญปีศาจโคลนยักษ์จะได้สี่อัน ชิ้นส่วนใบอัญเชิญหัวหน้าชนเผ่าลาวาได้สี่อัน ชิ้นส่วนใบอัญเชิญ ภูทูรุมโบราณสี่อัน แล้วก็ชิ้นส่วนใบอัญเชิญคานห้าอัน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มเติมตามระดับการกวาดล้างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะ อันแรกนะคะ เป้าหมายนะ ภารกิจกิลนะ หนึ่ง กิล quest กวาดล้างของกิลโอมุนกำจัด monster ห้าพัน ตัว รางวัลที่ได้จากภารกิจกิลนะ จะได้กองทุนกิล หนึ่งร้อย ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล หนึ่งแสนแปดหมื่น แล้วก็จะได้กิจกรรมกิลของสนับสนุนจากกิลโอมุน แปด อัน ต่อมาเป้าหมายภารกิจกิล กิจกรรม quest กวาดล้างของกิลโอมุนกำจัด monster หนึ่งหมื่น ตัว คุณจะได้กองทุนกิล หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล สามแสน กิจกรรมกิลของสนับสนุนจากกิลโอมุน
สิบสอง อัน
ต่อมาเป้าหมายภารกิจกิล กิจกรรม quest กวาดล้างของกิลโอมุนกำจัด monster ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว คุณจะได้กองทุนกิล หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล สี่แสนสองหมื่น กิจกรรมกิลของสนับสนุนจากกิลโอมุน ยี่สิบ อัน อันสุดท้ายนะคะ กิจกรรม quest กวาดล้างของกิลโอมุนกำจัด monster สองหมื่น ตัว คุณจะได้กองทุนกิล สองร้อย ล้าน silver ค่าประสบการณ์ทักษะกิล หกแสน กิจกรรมกิลของสนับสนุนของกิลโอมุน ยี่สิบห้า อัน อันนี้เขาจะมีคำอธิบายนะคะอยู่นะ ก็คือสมาชิกกิลด์ที่มีสิทธิ์ในการรับหรือสำเร็จ quest ภารกิจกิลด์ในเมนูตั้งค่าสิทธิ์ของสมาชิกกิลด์เท่านั้น ที่สามารถรับภารกิจกิลด์ได้นะ แล้วก็สามารถรับรางวัลกิลด์ได้เมื่อบรรลุเป้าหมายกับสมาชิกกิลด์และสำเร็จภารกิจแล้ว สอง คือสามารถขายกิจกรรมกิลด์ของสนับสนุนจากกิลด์องมุนที่ร้านค้ากิลด์ ของ เอ็ม พี ซี ผู้จัดการกิลด์ได้และได้รับกองทุนกิลด์ห้าล้าน silver เมื่อขายนะคะ ต่อมานะคะ อันที่สามนะ ก็คือลดระยะเวลา cooldown และปริมาณการใช้เลือดและแห่งคำสาบานของทักษะกิลด์บางชนิดในระยะเวลาของกิจกรรม ระยะเวลา cooldown ของทักษะกิลด์ด้านล่างถูกเปลี่ยนจาก สี่ ชั่วโมงเป็น หกสิบ นาที อันแรกทักษะกิลด์ก็มีเสียงตะโกนแห่งประสบการณ์ มีการสะสมความมั่งคั่ง และเสียงคำรามแห่งสมรภูมิ จะเปลี่ยนจาก ยี่สิบห้า อันเป็น ห้า อันนะคะ อันที่สองก็คือโชคชะตาอันหอมหวาน เปลี่ยนจาก สองร้อย อันเป็น หกสิบ อัน อันที่สามการอุทิศตน และสำเร็จบทเรียนจากประสบการณ์ จะเปลี่ยนจาก สามร้อย อันเป็น หกสิบ อัน ต่อมาความช่วยเหลือเซียน พลังคุ้มครองแห่งฟอร์จูน่า พิสูจน์ตนเองจะเปลี่ยนจาก สองพัน อันเป็น หกสิบ อัน อันสุดท้ายคือคำสั่งรวมพล จาก สองร้อยห้าสิบ อันเป็น หกสิบ อันนะคะ อันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับ กิจกรรมนะคะในช่วงนี้นะ ก็คือภารกิจกิลด์นั่นแหละ ก็คือเราต้องไปตี monster นะคะ เพื่อมาเปิดใบบอสกันนะ แล้วเราก็จะไปตีนะ ซึ่งช่วงนี้อาจจะเป็นรายได้หลักของใครหลายๆคนนะ หรืออาจจะเป็นรายได้รองจากการตกปลานะคะ งั้นวันนี้เราก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ เราก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย